สวัสดีค่ะ นภัสธนันท์ โรจนสารัมภกิจประจำร้านเบสโมบายอำเภอท่าชนะนะคะ วันนี้จะมานำเสนอสมาร์ทโฟนตัวใหม่ของทาง Realme ค่ะ Realme GT Neo สาม Neo Speed Awaken ค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ ซี พี ยู Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ ห้าจี ขนาด ห้า นาโนเมตรค่ะ จี พี ยู Mali จี หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ซี หก ค่ะ ตัวนี้ให้แรมมาถึง สิบสอง จิก แล้วก็รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกนะคะ และยังให้หน่วยความจำแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ด้วยกันค่ะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ ตัวนี้ให้จอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว เป็นแบบ Full เอช ดี Plus OLED ค่ะ ค่า refresh rate หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ให้ค่า Touch Sampling Rate สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ นะคะ ในส่วนของน้ำหนักค่ะ ตัวนี้เบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม แล้วก็มีความบาง แปดจุดสอง มิลลิเมตรนะคะ แบตเตอรี่ให้มามากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วยังสามารถชาร์จไวได้ แปดสิบ วัตต์เลยนะคะ ในส่วนของกล้องค่ะ จะให้กล้องมา สาม ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะคะ เป็นเลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ค่ะ แล้วก็มีกล้องเลนส์วาย แปด ล้าน กล้องมาโคร สอง ล้านนะคะ ในส่วนของกล้องหน้าค่ะ จะให้มา สิบหก ล้านเลยนะคะ ตัวนี้สามารถถ่ายมุมกว้างได้ด้วยนะคะ ส่วนระบบปฏิบัติการของ Realme GT Neo สาม ตัวนี้จะให้มาเป็น Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ ค่ะ สามารถรันบน Android สิบสอง นะคะ และความพิเศษอื่นๆก็คือสามารถสแกนนิ้วบนจอและยังสามารถวัดค่า Heart Rate Detection ได้ด้วยค่ะ และ จี ที Neo สาม นะคะ ยังให้ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม มาด้วยนะคะ ซึ่งจุดเด่นของ Realme GT Neo สาม นี้นะคะ มีด้วยกัน สาม หัวข้อหลักๆก็คือ หนึ่ง Speed Performance Chipset แรงชาร์จแบตไวค่ะ ซี พี ยู Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าจี Duo Chipset เร็วแรง สองจุดแปดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะคะ ประสิทธิภาพทรงพลังด้วยคะแนนจาก AnTuTu ถึง แปดแสนสองหมื่นสองพัน คะแนนค่ะ Super Dart Charge แปดสิบ วัตต์ ให้แบตเตอรี่มากถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จแบตเต็มไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ สามสิบสอง นาทีเท่านั้นเองนะคะ และยังสามารถเล่นเกมเต็มสปีดได้อีกด้วยค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ Speed Design จอลื่นไหลสไตล์สปอร์ตค่ะ จอ โอ แอล อี ดี สีสันคมชัด หนึ่งพัน ล้านสี การทัชลื่นไหลเนียนตานะคะ ด้วยค่า Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และให้ Touch Sampling Rate มาถึง สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ Stop Design รวดเร็วสวยงาม เรียวบางเพียงแค่ แปดจุดสอง มิลลิเมตรนะคะ ซึ่งมีน้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม สไตล์รถสปอร์ตค่ะ ในส่วนที่สามนะคะ Speed Shutter ภาพสว่างคมชัดโฟกัสไวค่ะ ตัวนี้นะคะจะให้กล้องหลักความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้าน เลนส์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก เซนเซอร์ขนาดใหญ่ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้าหก นะคะ สามารถถ่ายภาพกลางคืนได้คมชัดแล้วก็โฟกัสไวด้วยค่ะ ในส่วนของกล้องหน้า สิบหก ล้าน Wide Angle สามารถถ่ายเซลฟี่เก็บภาพมุมกว้างและถ่าย portrait ได้คมชัดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นภัสธนันท์ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ